ที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง
เมื่อกี้ผิดพลาดผิดพลาดบอกเขาไป
เมื่อ ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ เมื่อเมื่อกี้กดผิดนะครับ พอดีทำผิด
แต่ไม่ต้องกลัวนะครับอีกอันนี้อีกรอบนึงนะครับ
อะเมีย
อันนี้แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้คืออีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกคนทุกคนดูครับทุกคน
เจ็บที่
ทำไมไม่ติดวะ
แปลกแปลกมากเลยครับทุกคน
โอ้ยเจ็บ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 
ทำไมไม่ติดครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคนผมจะติด
ใช่ลองลองใหม่อีกทีสิครับ
ทำไมมันไม่ติด มันไม่ติดนะพี่ซันนี่
เอามาดูดิอันนี้อันใหม่หรืออันเก่า
อันเก่า
เก่าอันนี้อันใหม่นะครับ
อันใหม่ เอิมต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้เขาเขามา แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเมื่อกี้น้องเขามาถึง
ไม่ติดครับทุกคน
ไม่ติดเลยเหรอ
มาดูดูนะเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมว่าไม่ติด
ใช่
มาดูดูดูนะ
งั้นเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะครับ
มาแล้ว
โอ้โห
อะไรเนี่ย
โหได้แล้วครับทุกคน
น้องน้อง
เย้
น้องบ้าง
ไป เย้เย้ทุกคน ทุกคนครับ สนุกกันไหมครับ วิ่งมาได้เลยนะครับ
เย้ แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
ระวังโดนนะน้อง
พี่น้องอยาก
เสร็จแล้วนะครับ มีอีกอันหนึ่ง
เอิมรอ part รอ part ต่อไปนะครับ ฮะ ฮะ
ต่อเลยไม่ต้องรอมาต่อไป
อันนี้อันใหม่
เอิมกด รอ part ต่อไปนะ
ถือ
เอิมเดี๋ยวรอ part ต่อไปนะครับทุกคน